ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ บรรยากาศดีเชียว อ้าว นี่ใคร
เราอยู่ที่ร้านกาแฟความสุขค่ะ ชีวิตเราขึ้นอยู่กับการเดินทาง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ต่อหน้าผู้คน นั่นคืองาน สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
ทิวตาล
ใช้คำว่าทิวตาล สวยทีเดียว วันนี้ก็มาทำงานดูแลลูกค้าแล้วก็มาอยู่ต่อหน้าผู้คน ซึ่งเป็นงานหลักของเรา ทำไมชีวิตต้องมีประกัน วันนี้อยากพูดถึงการตอบสนองต่อสถานการณ์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับชีวิตคนเรามากเลยนะ ความคิดมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำพาผู้คนไปสู่เป้าหมายในชีวิต action คือสิ่งที่ตามมา เวลาที่เราคิดอะไรดีๆได้ ถ้าเราไม่ลงมือทำ เราไม่ action ไม่เกิดผล ก่อนจะถึงปลายทางมันสำคัญมาก มันคือการตอบสนองต่อสถานการณ์ ปกติเวลาที่คนเรามีทัศนคติที่ดีสุด แต่ถ้าเราไม่ฝึกเรื่องของการตอบสนองต่อสถานการณ์เนี่ย สามารถเปลี่ยนทิศทางทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น หรือสามารถทำให้เราออกนอกเส้นทางได้เลย
สิ่งแรกที่ควรจะมีในการตอบสนองเลยคืออะไรครับ
เคยพูดไว้ว่าเวลาที่ใครสื่อสารอะไรกับเรา สิ่งที่เขาไม่ได้บอก สมาธิมา สติมา สิ่งที่ต้องหาให้เจอ คือเขาจะเอาอะไร คือถ้าเราตอบสนองแบบนี้ไป เราทำแบบเนี้ย เราจะได้อะไร จะเกิดอะไรขึ้น บางทีมันต้องมองข้ามช็อตก่อนที่จะทำอะไรลงไป เป็นยุคของกล้องวงจรปิด เป็นยุคของคลิปวิดีโอ ถ้าเราไม่ได้ฝึกเรื่องพวกนี้ ผลลัพธ์ของการกระทำอาจจะนำพาเราไปสู่จุดที่เราไม่พึงประสงค์ หรือเราไม่ได้คาดการณ์มาก่อน สิ่งที่มันมาช็อตแรกเลยมันคืออารมณ์ มันจะมีความรู้สึกที่จะตอบสนอง ไม่ได้บอกว่ารู้สึกไม่ได้นะ ใช้ทุกเรื่อง ยกเว้นอารมณ์ เรารู้สึกแบบนั้นแบบนี้ พี่ว่ามันได้นะ แต่หลังจากรู้สึกแล้ว ถ้าเราจะ action กลับ อาจจะต้องคิดนิดนึงว่าทำแบบนี้ไป ผลลัพธ์เป็นยังไง ได้อะไร อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง กระตุกความคิดเราตรงเนี้ย เราอาจจะไม่ทำอย่างที่เราทำมันลงไปก็ได้ ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่า เฮ้ย เราไม่ได้อยู่ในจุดที่เราอยากอยู่ การตอบสนองต่อสถานการณ์ อาจจะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น หรือ อาจจะทำให้คุณ ไม่มีทางไปถึงเป้าหมายได้อีกเลย